ความสุขคืออะไรอืม
คือมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดี เพื่อนครอบครัว
ครับ
คนที่อยู่รอบตัวเรา เอออยู่กับคนนี้แล้วมีความแบบ happy ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีเงินอยากแดกอะไรได้แดก
ได้เป็นตัวของตัวเอง
อยากกินอะไรได้กิน อยากไปเที่ยวได้ไป
อืม
อันเนี้ย happy ละ
อืม อืม
กินอิ่มนอนหลับ
อืม
แค่นี้เลยพลอยอ่ะ มันทุกข์ก็ได้แหละ อย่างอย่างพลอยก็อ่ะมีความทุกข์ทุกคนมีเหมือนกันเรื่องงานเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเรามีความทุกข์ได้แล้วเราก็มีความสุขในวันวันเดียวกันได้ในณเวลาเดียวกันก็ได้
อืม คือไม่ใช่ว่าคนหนึ่งต้องมีความสุขตลอดเวลา
ไม่มันเป็นไปไม่ได้เว้ย
ในหนึ่งในหนึ่งวันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไม่ได้เคยเจอไหมล่ะ
ทำไม่ได้
คนรอบตัวเราที่แบบ กูมีความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีแค่ขี้ไม่ออกก็แบบ
อืม อืมไม่มีไม่มี
เฮ้ย โทรหาเพื่อนที่เป็นหมอแล้วว่าแบบ เฮ้ยมึงมึงทำไมกูขี้ไม่ออกวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เพราะว่าการเป็นมนุษย์การเป็นคนอะมันต้องมีเรื่องมากระทบอะไรกับเราตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องตั้งสติแล้วก็แบบ
อืม
พิจารณา
อืม
เออ